สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวก็แนะนำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการผสมพันธุ์สุนัขขาย หรือว่าอาชีพการตัดชุดสุนัขขาย มาในวันนี้นะคะก็พามาที่ร้านขายผลิตภัณฑ์ของสุนัขซึ่งมีมากมายเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นยาเป็นแชมพูหรือแม้กระทั่งพวกสายสร้อยเครื่องประดับของสุนัขนะคะเราจะไปดูเกี่ยวกับอาชีพนี้กันเลยค่ะ
คือครั้งหนึ่งเนี่ยผมมาเดินที่จตุจักรเนี่ยนะฮะ แล้วผมได้เห็น พ่อแม่ลูก อุ้มสุนัขตัวหนึ่งแต่เป็นลูกสุนัขนะฮะแล้วก็ตาย แล้วเขาก็ร้องไห้กันทั้งสามคน ตรงนี้คือคือแรงบันดาลใจที่เราเห็นว่าเออมันเป็นภาพที่สลดใจอะนะฮะ เราก็อยากจะช่วยเพราะเราก็ในฐานะที่เราก็เป็นสัตวแพทย์ ถ้าเราสามารถจะช่วยตรงนี้ได้เราก็อยากจะทำ
ผู้ที่ทำอาชีพนี้ควรมีความรักและความเมตตาต่อสัตว์ เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยใจรักที่จะเรียนรู้ลักษณะนิสัย มีการหาความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ผลิตภัณฑ์สุนัขก็มีอยู่มากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อาหารเสริม วิตามิน แชมพู ยาแก้โรคผิวหนัง ยากันขนร่วง ยากำจัดเห็บและหมัด หวีแปรงขน ปลอกคอ เหล่านี้เป็นต้นละค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้คุณสามารถซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย หรือถ้าคุณมีทุนสูงหน่อยนะคะ ก็อาจจะสั่งนำเข้ามาจำหน่ายเองก็ได้ค่ะ สำหรับการขายผลิตภัณฑ์สุนัขนะคะ ควรจะมีหลายๆชนิดให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ และควรจะมีความรู้เกี่ยวกับตัวยานั้นๆด้วย หรือการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นด้วยอย่างแท้จริง เพื่อจะได้ให้คำแนะนำแก่ลูกค้าได้อย่างถูกต้องค่ะ สิ่งสำคัญนะคะสำหรับผู้ที่สนใจจะทำอาชีพนี้ก็ควรจะมีจรรยาบรรณในการขาย อย่ามุ่งหวังไปในทางด้านการค้ามากนัก เพราะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยขาดความเชื่อใจในร้านของคุณ แล้วก็อาจจะเลิกซื้อในที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมคะการประกอบอาชีพขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุนัขเนี่ยนะคะแม้ว่าการลงทุนจะค่อนข้างสูงสักนิดนึงนะคะแต่ตราบใดก็ตามที่สุนัขยังคงอยู่ในจิตใจของมนุษย์นะคะมนุษย์ยังคงรักสุนัขเนี่ยรับรองค่ะว่าอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่ทำรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะถ้าคุณสนใจอยากจะประกอบอาชีพนี้บ้างและพอมีเงินทุนอยู่เนี่ยนะคะก็สามารถติดต่อขอข้อมูลมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะวันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ